สวัสดีครับมาตามสัญญานะครับวันนี้ข้าวผัดคุณชายนะครับ คลิปที่แล้วเรา พูดกันมากมายวันนี้ เราไม่ต้องพูดจาอะไรกันมากมายเลยครับ มาดูเครื่องปรุงของข้าวผัดคุณชายเลยนะครับ แฮมครับ ไส้กรอกครับ กุ้งครับ พระเอกของงานครับ ปลาเค็มครับปลาอินทรีครับ แล้วก็มีไข่เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับหั่นแฮมก่อนครับ เมนูนี้ยังไงก็ ขอขอบพระคุณหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนให้สูตรเรามานะครับ กรุณาให้สูตรเรามาแล้วก็ขอบพระคุณท่านนะครับ เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับหั่นเลยครับ แฮมครับแฮม คลิปที่แล้วผิดพลาดอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับผมคลิปนี้ก็เลยแบบ ลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ไส้กรอกครับ ถ้าเป็นของเด็กกินเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นปลาทูนะครับไม่แนะไม่แนะนำให้เป็นปลาเค็มนะครับ หั่นไส้กรอกครับเป็นลูกเต๋า ผมไม่แนะนำให้เป็น ปลาเค็มเพราะเด็กๆนี่ยังกินทานปลาเค็มไม่ได้หัวหอมนี่จะหัวโตๆนะแสดงว่าหัวหอมแบบนี้ขาดน้ำนะครับเนี่ย ซื้อกับพ่อค้าเมื่อเช้าถ้าหัวโตๆแบบนี้แสดงว่ามันขาดน้ำ คลิปนี้ก็ต้องไม่พูดอะไรกันมากเลยครับลุยกันเลยดีกว่า คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามเดี๋ยวใครชอบทานเนื้อ อย่าลืมติดตาม เนื้อผัดผักบุ้งเต้าหู้ยี้นะครับผมจะทำเนื้อผัดผักบุ้งเต้าหู้ยี้ใครยังไม่เคยทานไม่เคยเห็นก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า ขั้นแรกเลยครับน้ำมันครับ ไม่ต้องมาครับ อาหารนี่คือมันไม่มีจบสิ้นหรอกครับมันคล้ายๆศิลปะนะครับ อย่างอย่างอย่างสูตรที่ผมทำอยู่เนี่ยใครอยากเติมอะไรก็เติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูขี้หนูผัดเข้าไปได้นะครับ มันมันไม่จบไม่สิ้นนะครับอาหารมันคล้ายๆศิลปะครับ คล้ายๆศิลปะครับอาหารที่มันจบสิ้นมันไม่มีนะครับ เติมแฮมเข้าไปครับ ไส้กรอกครับ กุ้งครับ ข้าวครับ ผมเอาข้าวไปแช่ไว้เมื่อเมื่อตอน ที่ผมหุงอ่ะผมหุงแฉะไปหน่อยผมก็เลย เอาข้าวไปแช่ไปในตู้เย็นหน่อยเพื่อให้มันแบบข้าวมันเย็นตัวให้มัน ผัดแล้วมันออกมาน่ากินนะครับ ปลาเค็มนี้ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสี่ชิ้นที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับปลาเค็ม ปลาเค็มครับ แล้วผมก็จะเติมพริกไทยครับ พริกไทยเศษหนึ่งส่วนสี่ของช้อน ช้อนชาครับ น้ำตาลครับช้อนหนึ่งนะครับ ชูรสครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เกลือครับแค่หยิบมือนะครับหยิบหยิบปลายหยิบมือนิดเดียวจริงๆครับนิดแบบนิดเดียวอ่ะ เดียวจริงๆครับนิดเดียว เติมหอมเลยครับ อันนี้ผมเติมน้ำมันน้อยไป เติมน้ำมันน้อยไปครับ แต่ก็ดีอย่างครับ ไม่ต้องไม่ต้องเติมน้ำมันมากไม่ต้องอ้วนครับ นี่เปิดไฟแล้วเร่งไฟนะครับ เร่งไฟนะครับ คือมันมีปลาเค็มอยู่แล้วครับเราก็ไม่จำเป็นต้องคือผมทำข้าวผัดผมใส่เกลือตลอดไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดอะไรครับผมใส่เกลือทั้งนั้นตั้งแต่แรกเลย ได้ที่ครับ จะมืดมืดแล้วถ่ายทำกับหลานสาวนะครับ หลานสาวบอกว่าแสงจะหมดแล้วนะ ก็จะมืดมืดแล้วหน่อยนะครับ กระทะก็จะวิ่งไปวิ่งมาหน่อยเพราะเพราะผม ไม่อยากไปรบกวนคุณย่านะครับ ถ้าเป็นเด็กๆผมแนะนำให้ใช้ปลาทูนะครับไม่ต้องใช้ปลาเค็มนะครับ ข้าวผัดคุณชายเนี่ยครับ กินกับพริกน้ำปลานะครับต้องมีพริกน้ำปลา ผมจะเติม มะเขือเทศครับ แตงครับ ต้นหอมหน่อยครับ เสร็จแล้วครับกับพริกกับข้าวผัดคุณชายนะครับกับพริกน้ำปลา บางคนก็จะเลือกน้ำปลาพริกอย่าลืมนะครับถ้าเป็นเด็กๆก็ใช้ปลาทูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอให้ มีความสุขทุกทุกทุกท่านนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกับ เนื้อผัดผักบุ้งเต้าหู้ยี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ